วันนี้มารู้จักเงินเกาหลีนะครับ เป็นเงินสดของเกาหลีที่ใช้กันอยู่ ตั้งแต่มีตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ยุครุ่นก่อนจนถึงยุคปัจจุบัน ดูกันว่ามีเงินรุ่นไหน อันนี้เป็นเหรียญแรก เริ่มแรกของเกาหลีที่เริ่มมา เป็นอันนี้เป็นโมเดลนะครับ ไม่ใช่เงินจริง เป็นโมเดลที่ทำขึ้นพอดีมาเจอแล้ว อยากรู้ประวัติก็เลยเอามาเขียน เหรียญแรกนี่เป็น
건원중보.
คอนอ๋ออันนี้คอนวอนชุงบู
중 보.
ชุงโบ
예.
คอนวอนชุงโบอ่านแบบนี้นะครับ อ่านจากข้างบนมาข้างล่างซ้ายขวาคอนวอนชุงโบ
예.
อีอีก็
고려시대.
โคเรีย
네, 고려시대.
고려시대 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 아 조, 조, 조선 아니요?
아, 조선, 음,
어, 이거 이거 코리아
음, 고려시대.
고려시대 아 스타트
아,
first
네, 퍼, 네.
네 아 why
어,
โชซอน
네, 조선. 이후에 조선.
จากเหรียญนั้นก็มาเป็นเหรียญใช้ในยุคโชซอนโชซอนฮังกุกฮานา
네, 조 선.
อ่า 북한 없어요. 한국 없어요. 초 조선 네.
아, 같, 같이 한민족.
어
응, 한민족.
어, 한민국 또 이 이름
조선통보.
อ๋อโชซอนทงบู
조 선 통 보.
ทงบูอ๋อทงบูตัวก็ไทยคำว่าบูนะครับ บูเขียนเหมือนกัน
네, 그거는 똑같
ทงบูเอ๊ะธงธงอันนี้ธงนี่ก็ธงอัน
건원중보.
อ๋อชุงอ๋อ
어, 중보.
อ๋ออีก็ชุงบูอีก็
어, 조선통보.
อ๋อโชซอนทงบูอ่านเหมือนกันนะครับ อ่านจากบนล่างซ้ายขวาโชซอนทงบูโชซอนหมายถึง
네, 조선 시대.
อ่าเกาหลีโชซอนก็คือเงินตัวนี้ใช้ของโชซอนเลยสมัยโชซอนไม่มีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ จากนั้นก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวที่มานี้ก็คือซังพยองทงบู
예, 이것도 조선시대. 같은.
อ๋อคัดคัดคัดสิ
예, 같은 조선통보.
อืม ตัวนี้
상 평통보.
ซังพยองทงบูใช้คู่กับโชซอนทงบูครับ เป็นเป็นใช้ร่วมกัน แต่นี่เป็นโมเดลทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่ใช่ของจริง เป็นโมเดลที่จำลองมาให้ดูว่า อันนี้คือเป็นเงินใช้ในสมัยเก่าเกาหลี อันนี้ก็คือฮังกุกอ่าคาชิทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อย่างนั้นด้วยกัน จากนั้นมาก็จะมาเป็นเหรียญ เหรียญใช้ในปัจจุบัน ก็จะมีตั้งแต่เหรียญสิบ เหรียญสิบ อันนี้นี่สมัยใหม่ นี่เหรียญสมัยเก่า ก็ไม่เก่ามากครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็ไม่ไม่กี่ปี ปีนี้ปี สองพันนะโอ้ประมาณยี่สิบปีแล้วสิ ปีสองพันก็ประมาณยี่สิบปี มีเก่ากว่านั้นไหม เก้าศูนย์โอ้เก่าอยู่ครับ ยี่สิบสามสิบปี อันนี้ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์โอ้ ประมาณสี่สิบปีครับเหรียญนี้ มีมีมีเก่าเก่ายุคไกลอยู่ครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เก่าสุดหนึ่งเก้าแปดเก้า เหรียญนี้เก่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญสิบวอน ก็ถ้าเรียกกันภาษาเร็วๆก็ชิบวอนชิบวอน ก็ไม่อ่านว่าชิปวอนเลยตรงก็อ่านชิบวอนชิบวอนชิบวอนก็พูดเร็วๆครับเป็นชิบวอน ชิบวอนชิบวอน นี่เหรียญปัจจุบันก็ปีสองศูนย์หนึ่งสามอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็ไม่เป็นเหรียญใหม่เท่ากับเหรียญห้าสิบ ประมาณเหรียญห้าสิบสตางค์บ้านเราเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์บ้านเรา เบาๆครับผมน่าจะเป็นอลูมิเนียมขอบอย่างนี้ แต่ตัวเดิมนี่น่าจะเป็นพวกผสมทองแดงเยอะอยู่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า สีเก่าๆน่าจะเป็นปี หนึ่งเก้าแปดแปด เก่าสุดนี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ที่เห็นเมื่อกี้ นี่ครับเหรียญนี้ The Bank of Korea ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อ๋อ ฮันกุกอินแฮง ฮันกุกคือเกาหลี เกาหลีใต้นะครับฮันกุกนี่คือเกาหลีใต้แล้วแยกกันแล้วเงินเกาหลีเหนือเขาจะไม่ใช้ตัวนี้เขาจะใช้เป็นน่าจะเป็นรูปของประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือเลย อันนี้พระเจ้าเซจง ต่อมาเป็นเหรียญห้าสิบ ห้าสิบวอนโอชิบอนโอชิบอนก็ เจอเก่าๆสุดนี่หนึ่งเก้าเก้าห้าแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับรูปแบบก็ เป็นรวงข้าวทั้งหมดเลยที่เจอที่ใช้อยู่ จะเห็นแค่เป็นรวงข้าวอย่างเดียว กับหน้าห้าสิบ นี่ก็ยังใช้ได้อยู่หยอดตู้หยอดอะไรได้ปกติแต่เหรียญสิบนี่ หยอดไม่ค่อย จะไปหยอดตู้กินอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะยากอยู่ครับแต่เหรียญห้าสิบหยอดได้อยู่ครับต้องหยอดเร็วๆหน่อย เพราะมันจะตัดแล้วมันจะร่วงคืนหมดต้องรีบหยอด ห้าสิบวอนโอชิบอนโอชิบอน ต่อมาเหรียญร้อย เหรียญร้อยนี่ก็เป็นแพ็ควอน เหรียญแพ็ควอนแพ็ควอนก็ใช้อยู่ตลอดมีทอนให้เห็นอยู่ตลอดครับตอนนี้ก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่ส่วนมากก็ ไม่เจอเก่ามากนี่ปีศูนย์สี่ สองพัน สองพันสี่โอ้นี่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้าโอ้เกิดก่อนผมอีก หนึ่งเก้าเจ็ดแปดนี่เกิดก่อนผม เฮ้ย หนึ่งเก้าเจ็ดห้านี่เก่ากว่าเหรียญนี้อีก ไหม โอ้เหรียญนี้เกิดก่อนครับเหรียญร้อยวอนเหรียญนี้เกิดก่อนเหรียญสิบวอนเหรียญนี้อีก โอ้ เจ็ดห้านี่ก็ยี่สิบห้าสี่สิบประมาณสี่สิบห้าปีมาแล้วครับเหรียญนี้ยังอยู่อือหือ นานมาก สี่สิบห้า ปี น่าสนใจ นี่เหรียญร้อยวอนนะครับ แพ็คก่อน แพ็คก่อน อันนี้เหรียญ ห้าร้อยวอน ห้าร้อยวอนก็น่าจะผลิตใหม่ๆ ต่ำสุดก็ปี สองพันสาม โอแพ็คก่อน โอแพ็คก่อนข้างหลังก็เป็นรูปนกประจำชาติของเกาหลี น่าจะเป็น จะเห็นตามที่ต่างๆ ตามข้างผนังสถานีรถไฟ จะมีรูปนี้ติดอยู่เป็นนก ประจำชาติของเกาหลีเขา ห้าร้อยวอน โอแพ็คก่อน ชิปวอน โอชิปวอน แพ็ควอน โอแพ็ควอน แพ็ควอน เหรียญใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ เหรียญห้าบาทบ้านเรา อันนี้ก็ เหรียญบาทใหญ่นะ เท่ากับเหรียญบาทใหญ่บ้านเรา เหรียญนี้เก่ามาก มันก็เป็นแบงค์พันวอน ช่อน ช่อนวอน ช่อนวอน ก็ช่อนคือหนึ่งพัน ช่อนวอน แบงค์พัน ข้างหลังก็ เป็น ไม่แน่ใจว่าที่ไหน สถานที่เป็นรูปภูเขามีทะเล นี่คือ ราชวัง โอ้ อ่านไม่ได้ซะด้วยครับ ราชวังก็ ตัวหนังสือเล็กมาก เราไม่คุ้นถิ่นอีก อันนี้แบงค์พัน พันสีน้ำเงิน ในก็จะมี เหมือนกันครับ มีลายน้ำเหมือนกัน ส่องก็จะพอมองเห็นอยู่ แบงค์เขาก็ตัวเลขหนึ่งพันชัดเจน สองด้าน ลายน้ำ แบงค์พันเยอะ อันนี้แบงค์ห้าพัน ติดกระเป๋ามีใบเดียว นี่แบงค์ห้าพัน โอชอนวอน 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 ก็เป็นแบงค์ห้าพัน ก็เหมือนเดิมครับ ลายน้ำก็มี แบงค์นี้ก็ จากที่ใช้ใช้มาก็จะขาดง่ายหน่อย กระดาษมันจะนี่ใส่กระเป๋าพับก็จะขาดง่าย ครับแบงค์ห้าพัน ด้านหน้าด้านหลัง สีจะจางๆหน่อยไม่ก็สดแบงค์ห้าพัน แต่ใหม่ๆก็ ประมาณนี้แหละ สีมันไม่ไม่ต่างจากนี่ กระดาษมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ จะยับง่าย นี่แบงค์หมื่นครับ แบงค์หมื่นอันนี้ค่อนข้างจะใหม่ แบงค์หมื่น สีเขียว แบงค์หมื่น มานอน มันวอน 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 เรียกเร็วๆก็อาจจะเป็นมานอน แต่ว่าจริงๆก็คือมันวอน มันวอนก็มีลายน้ำทุกอันครับ อ๋อ อันนี้เซจง เซจงแทฮัง อันนี้คือพระเจ้าเซจงแบงค์หมื่นครับผม ใช่ใช่ อันนี้อ่านออกแล้วเซจง ส่วนอันนี้แบงค์ห้าพันก็อ่านว่า ยู ยูกุก ยูกุก น่าจะใช่ ตัวเล็กมากผม อันนี้ก็ เฮแก ต้องถามชัดอีกทีนึงครับว่าอ่านว่ายังไง ส่วนนี้ก็แบงค์ห้าหมื่น ห้าหมื่นก็เป็น top สุดเป็นแบงค์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันแบงค์ธนบัตรที่มีมูลค่าสูงสุดเกาหลีในขณะนี้ปี สองพันยี่สิบ ก็ยังเป็นแบงค์หมื่นอยู่ นี่ก็เป็น จินซา อิมทัง จินซาอิมทัง แบงค์ห้าหมื่นนะครับ ก็มีลายน้ำเหมือนกัน เห็นชัดอยู่ ลายน้ำ ก็แบงค์นี้ก็มีค่ามากที่สุด แต่ก็ ใช้ไปตลาดก็ไปจ่ายแบงค์ห้าหมื่นก็อาจจะโดนบ่นบ้างอะไรบ้าง แบงค์หมื่นสะดวกสุดครับ แบงค์หมื่นนี่สะดวก กดธนาคารส่วนมากก็จะออกแบงค์หมื่น แบงค์ห้าหมื่นจะออกยากหน่อยต้องไปเลือก ไปเลือกธนบัตร ถ้าไม่ไม่เลือกอะไรเลยก็จะออกแบงค์หมื่น ส่วนมากจะออกแบงค์หมื่นตลอด แบงค์หมื่นนี่จะออก เป็น standard เลยว่าออก ส่วนแบงค์ห้าหมื่นนี่คือถ้าต้องการเลือกก็ไปกดเลือกธนบัตรอีกทีว่าจะเอากี่ใบ แล้วแต่เราจะแบ่ง อันนี้หนึ่งใบ อันนี้สิบห้าใบ ไอ้สองสองแสนเนี่ย อันนี้ สิบห้าใบ อันนี้หนึ่งใบก็ได้รวมเป็นสองแสนเนี่ยครับ ก็จะได้เหมือนกัน ธนาคารเขาสามารถเลือกออกมาได้เลยครั้งเดียวว่าเลือกจำนวนธนบัตรได้ แต่ว่าอันนี้จะจะไม่ไม่ไม่มีออก ไม่มีในตู้ เอ ที เอ็ม ผมไม่เคยไม่เคยเอาฝากด้วย ไม่รู้ฝากได้หรือเปล่า เพราะว่าอยู่มาตั้งนานก็ไม่เคยใช้แบงค์ห้าพันไปฝาก แล้วก็กดออกมาห้าพันนี้ไม่ไม่เคย ไม่เคยกดเงินห้าพันแล้วก็ไม่เคยเห็นคนเกาหลีกดเงินออกมาห้าพัน มันจะมีอยู่ในระบบมีการใช้เงี้ยแต่ไปจ่ายใช้จ่ายอะไรปกติได้ แต่คนเกาหลีก็จะไม่ค่อยถือเงินสดตาม ร้านค้าต่างๆ ก็จะใช้แต่บัตรยื่นบัตรให้ก็จบ แต่ถ้าเป็นตลาดนัด เดินตลาดนัดอะไรเงี้ยก็จะใช้เงินสดทั้งหมด ในการซื้อสินค้าไปยื่นบัตรให้ก็หน้าหงายครับ <laughs> ก็ พอคร่าวๆนะครับว่าเงินเกาหลีที่เราตามหากันว่า น่าสนใจมามาทำงานที่เกาหลี อยากเห็นเงินเกาหลี ก็ให้ดู อันนี้อันแรกคือ ควันวัน ชงบู ควันวันชงบู ควันวันชงบู แล้วก็ อันนี้ก็เป็น โชซอนทงบู โชซอนทงบู อันนี้ก็เป็น ซังเพียงทงบู อันนี้ ด้วยกันสมัยโชซอน ก็เป็น ซังเพียงทงบู ตัวทุ่ง เขียนคล้ายๆกันมันเขียนตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามัน มัน อ่าเกี่ยวกับอะไรศิลปะการออกแบบมันไม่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 เหมือนกันอันนี้ก็มาตรงนี้แต่มาติดหนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะตัวนี้ก็ลากมานี่ มีจุดตรงนี้แต่ว่าการเขียนแบบมันน่าจะเป็นศิลปะ ก็คำเดียวกันธงบู บูก็เหมือนกัน บูตัวนี้ก็เหมือนกับบูตัวนี้ ต่อมาก็พอมาแยกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเกาหลีใต้ก็เป็น ฮันกุกเกาหลีใต้ฮันกุก ส่วนเกาหลีเหนือเป็นพุกหันพุกหัน ก็เงินก็จะมีตั้งแต่นี้ที่หาได้คือที่เห็นตอนนี้ท้องตลาดคือจะเป็นที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันก็แต่เหรียญพวกนี้จะจะไม่ค่อยเห็นทอนแล้วครับเหรียญใหญ่มีแต่ทอนเหรียญเล็กมาเหรียญสิบจะเป็นเหรียญเหรียญรุ่นรุ่นใหม่แล้ว รุ่นพวกนี้จะไม่ค่อยเห็นแต่อาจจะมีหลุดมาบ้างเคยมีทอนมาบ้างอันนี้มัน ติดมาจาก คนเก่าที่เขาเคยทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้เก็บใช้น่าจะ ไม่ค่อยมีใครออกไปใช้มันก็เลยยังอยู่เอาไปแต่เหรียญเล็กๆเหรียญสิบเหมือนกันแต่ว่าขนาดเหรียญไม่เท่ากัน ยุคเก่ายุคใหม่อันนี้ก็เหรียญห้าสิบวอน นี่เหรียญร้อยวอน ห้าร้อยวอน สิบวอน โอสิบวอนแพ็กวอน โอแพ็กวอนโอแพ็กวอน ช่อนช่อนวอน โอช่อนวอนโอช่อนวอน มานวอน มานวอน มาน มานวอน โอมานวอน ก็เป็นแบงค์ห้าหมื่นสูงสุดนะครับ เป็นเงินเกาหลีใครที่อยากมาทำงานเกาหลีก็ จำเงินไว้นะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้มีขนาดนี้เป็นโมเดลนะครับ ก็มาให้ดูว่าพอดีมาเจอก็เลยอยากทำคลิปไว้ดูเป็นที่ระลึกว่าเออมาเกาหลีก็ได้เห็นเงินยุคเก่า มารู้จักชื่อนะครับพอดีตกคลิปตกไปชื่อแบงค์พันทเวเกอีฮังตัวหนังสือเล็กๆอยู่ด้านข้างนะครับจะบอกปีปีหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อ่าหกสิบเก้าปีประมาณนั้น ไม่ใช่ดิศูนย์หนึ่งอ๋อใช่ใช่ประมาณนั้นหกสิบเก้าปีทเวเกอีฮังโอโอชนอนโอชนอนไหม
오천 원 율곡 이이.
ยุลกุกอีอียุลกุกอีอีสตาร์ท หนึ่งพัน อ่าคริสตศักราชหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ประมาณสามสิบกว่าปี ถึงสามสิบไหมไม่แน่ใจประมาณนั้นครับ อยู่ไม่ไม่เกินประมาณสามสิบปีบวกลบ อึล ยู ยูกกอีอี แบงค์ แบงค์หมื่นแบงค์หมื่นเซจง
네, 세종대왕.
อ๋อ เซจงแทฮัง
대왕.
แทแทวังอ๋อเซจงแทวังอันนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบโอ้นานมาก ก็เก้าสิบเจ็ด พันสี่ก็ห้าสิบห้าสิบสามปี เซจงแทวัง อืม โอโอมานอนยอจามุไรอ่ะ
오만 원 신사임당.
อืม ตามชื่อเลยครับชินซาอิมดังชินซาอิมดังนุนุกุยะ
신사임당
มุนมุนเจน ไว้ผือ
아니 아니.
อานิโอ อ๋อฉันนี่ในอะไร
<laughs>
ผมแต่ก่อนผมคิดว่าแบงค์ห้าหมื่นนี่เป็นภรรยาของประธานาธิบดีไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ
조선 시대 되게 유명한 음, 우먼.
ชิน อ๋อโช โชโชซอน
예, 조선시대.
อ๋อไว้ไว้คือโชซอนคิง
조선 아 king wife 아니에요.
อ๋อเป็น
예.
Queen Queen of โชซอน
어, queen 아니에요. 조선 queen 아니에요.
อ๋อ
어, 어, 그냥 어, 양반집,양 반집
ยังปัน อืม
어, 우먼
ชินซาอิมดัง
신사임당.
อืม ไม่ใช่ ภรรยาของประธานาธิบดีครับเป็นเป็นผู้หญิงในสมัย
Very famous.
อืมเป็นบุคคลมีชื่อเสียงอยู่สมัยโชซอนโชซอน
네, 조선시 대.
อ๋ออยู่ในสมัยโชซอนครับผม เป็นผู้หญิงยุคเก่าและไม่ใช่คนปัจจุบันนะครับทั้งหมดเป็นคนเก่าทั้งหมด ตั้งแต่ยุคเก่าเลย ตามนี้นะครับผม เพิ่มเติมมาอีกครับ คนนี้เป็นอยู่ในสมัยราชวงศ์เป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงในสมัยราชวงศ์โชซอน แล้วก็ส่วนแบงค์ห้าพันคนนี้ ยุ ยุกุกอี ยุกุอีนี่เป็นลูกชายอาดินออมมา โอโอมานอนออมมา โอชอนอน
아들, son.
อีอีก็ซันอีก็มาเดอร์อืมคนนี้ก็เป็น
예, mother. 예.
ออมมาอีก็อาดินนี่เป็นแม่เป็นลูกกันนะครับ
음.
ในสมัยราชวงศ์โชซอนโชซอนที่เงินตัวนี้นะครับ โชซอนก็มีสองเหรียญแต่อันนี้เป็นก่อนนั้นอีกทีหนึ่ง ประวัติเงินเกาหลีค่อนข้างละเอียดอันนี้ก็ค้นทางเน็ตด้วย ผมเคยเหมือนเคยเรียนมาก่อนว่าอันนี้เป็นภรรยาของใครสักคนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วมัน เงินใบเนี้ย ผู้หญิงคนนี้คือตั้งแต่มีชื่อเสียงตั้งแต่สมัยโชซอนแล้วแล้วก็ คนนี้ก็คือเป็นลูกชายของเขาชื่อ ยูก๊กอีอีครับผม ก็มาอยู่ในเหรียญธนบัตรอยู่ในแบงค์ ธนบัตรแบงค์ละห้าพัน แบงค์ห้าหมื่นเป็นแม่ของ แบงค์ห้าพันส่วนแบงค์หมื่นเซจงพระเจ้าเซจงก็คือเป็นคนที่ ปกครองเกาหลีในช่วงปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นผู้คิดค้นตัวอักษรของ ภาษาเกาหลีครับผม อีกอเบิร์ด เหรียญห้าร้อยโอแพ็กก่อนอีกอเบิร์ดอีรึม
학, 학,
ฮัก
음, 학,
ฮัก
음, 학, 음, 그러니까 어떤
ฮักยงอ
음,
สวอน
음,
สวอนอานิโย
수원? 수원 아니에요.
อืม
이건
ฮัก
학,
อ๋อฮักน่าจะเป็นเหมือนนกกระยางขาวนกอะไรอย่างนั้นนะครับ
음, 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 음,
เป็นเหมือนนกกระยางขาว อ๋อเหมือนที่ก็เหมือนนกยูงนะมีหงอนแดงๆด้วย
음, 음, 음,
แพ็คแพ็คก่อนสลัมเซเซจงนี่ อืม
음, 이런 학,
อืมอันนี้ฮักอยู่ในเหรียญ
음,
ห้าร้อย เหมือนนกกระยางขาวนกกระยางน้ำอันนี้ เซจงนะ
아, 세종 아 니에 요.
อ่ะอันนี้
예.
อ่าแบงค์เหรียญร้อยไม่ใช่พระเจ้าเซจงครับ
백 원짜리는
เพชรวันจารี สารัม
음, 이순신 장군,
หืม
이순신 장군,
อีซุน
이순신
อีซุนจิน
장군,
ชางกุนโอ้ชื่อยาวห้าพยางค์
예. 임진왜란, Japan,
อ๋อ
파이트.
อ๋อเป็นเป็นผู้ fighting fighting Japan อ๋อเป็นผู้นำการต่อสู้สู้กับญี่ปุ่นสมัยที่ญี่ปุ่นมาปกครองเกาหลีนะครับอี
예, 예, 순신,
อีซุนจิน
예,
อืม
이순신, 음,
ได้เป็นคนมีมีประวัติก็แต่ละคนที่มาอยู่ในนี้ก็คือจะเป็นบุคคลสำคัญของประเทศทั้งนั้นเลย สังเกตดู
그거는 그것도 유명한 famous.
이거 어디에서
어,
ในเหรียญสิบวอนที่เป็นรูปปราสาท
이거는
สังเกตเห็น จะมีปราสาทอยู่ ทั้งเหรียญเล็กและก็เหรียญใหญ่จะมีปราสาทลักษณะชัดไม่ใช่ ปราสาทเล็กๆครับผมเป็นเหมือนกับ tower เป็นหออะไรสักอย่างหนึ่ง มีบันไดขึ้นไปมียอดสูง แต่เป็นสถาปัตยกรรมสมัยเก่ามีบันไดขึ้น แต่ไม่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้เดี๋ยวจะถามอีกทีนึงว่า อันนี้คืออยู่ที่ไหน
다보탑,
ทบทับ
다 보탑,
อ๋อ ทบทับออดีเอซ
경주,
ชองจู
경주,
คยองจู
예, 경상남도 경주,
คยองซังนัมโดคยองจูครับผมสถานที่อยู่โอโอนั่นอิสย
경 주, 예, 있어요.
อ๋อ
예,
คยอง
경주,
คยองจู
경주,
อยู่ที่
경주에 있어요. 경주.
คยองจูอิสยคยองจูอิสย
다보탑,
ทับทับทับ
다보탑.
ทับทับอืมนี่โอเคครับผมก็ห้าสิบ쌀 괜찮아요
에, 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 <laughs> 쌀,
쌀 อ๋อ 쌀
에, 쌀.
ห้าสิบก็เป็นรูปรวงข้าวนะครับ เงินรวงข้าวของอันปกติ มีเหรียญร้อยวอนแปลกๆอยู่เหรียญหนึ่งแพ็คก่อนแพ็คก่อนเหรียญเก่าๆสุดๆอยู่ที่ไหนเนาะหายไปไหนไม่รู้เหรียญแพ็คก่อนอ๋อแต่เก่าแต่ก็เป็นชื่อของคนเดิมนะครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้าลวดลายไม่เหมือนแค่นั้นเอง แต่ด้านหน้าเหมือนกันหมด โอเคครับผม